ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ครับผม ในคลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปเลยที่ผมอยากจะทำมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเอาเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เครื่องนี้เนี่ยมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาดูกันว่า Snapdragon แปด Gen หนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวแรงมากๆนะครับเขาจะทำการเล่นเกมออกมาได้ดีแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed มาเรามาลุยกันเลยครับ ผมจะเล่นผ่านตัวเกม launcher นะครับ ตัวเกม launcher ของเขาเนี่ยจะมีตัวเกม booster เนาะเราสามารถที่จะใช้งานตัวฟีเจอร์ต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวประสิทธิภาพเนี่ยผมเลือกเป็นประสิทธิภาพเลยนะครับ ก็โอเคมา เรามาลุยกันครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แน่นอนถ้าพูดถึง feeling ในการเล่นเนี่ย ซี พี ยู เป็นตัวท็อปครับ สี่ นาโนเมตร Snapdragon ตัวท็อป ผมว่า feeling ในการเล่นเนี่ยทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็อยากจะลองเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเฮ้ยมันสุดแค่ไหนนะครับ โอ้โห เข้าเกมเร็วมากๆครับ ตั้งค่ากราฟิกครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับ ปรับสุดได้ทุกอย่างเลยเนาะในส่วนของตัวโหมดทั่วไปนะครับ สนามรบครับผมก็ เอฟ พี เอส เปิดสูงนะครับ ก็โอ้โห ปรับได้ทุกอย่างที่เขาจะมีมาเลยนะครับ ก็ในเรื่องตัวกราฟิกไม่ต้องกังวลครับ ปรับได้สุดทุกอย่างครับผม ก็มา มาลุยกันครับ มาลุยกัน เป็นจังไหนแหน่ feeling ในการเล่นของเขานะครับ โอ้โห ก็มาแบบ smooth smooth เลยครับสำหรับการเลือกตัวละครไม่มีดึกดักให้เห็นเลย วิดีโอ skin ครับ นี่ครับผม โอ้โห โอเคครับผม ก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงกระหึ่มดีนะครับ เป็นลำโพงคู่เนาะ ก็หมุนติวๆเลยครับซานิสผม refresh rate สูงครับ ตัวจอของเขานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย หมุนติวๆเลย ตัวจอเนี่ยความละเอียดเขาปรับสูงสุดได้ที่แบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี เลยนะครับ แต่ว่าผมปรับไว้ที่ Full เอช ดี แค่นั้นเองเนาะ ก็สูงสุดอยู่ที่ สอง เค ครับ ตัวจอของเขา แต่ว่าการใช้งานจริงๆแล้วผมว่าจอ Full เอช ดี เนี่ยก็โอเคแล้วครับ มันมันเพียงพอสำหรับผมแล้ว feeling ในการ touch ดี ผมติดฟิล์มกระจกมาแล้วนะครับ เป็นฟิล์มแบบฟิล์มฟิล์ม ยู วี เนาะ เป็นฟิล์ม ยู วี นะครับ กระจก ยู วี ก็ถือว่าโอเค นี่หมุนติ้วๆเลย เพราะว่าตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra หรือว่า S ยี่สิบสอง Series เองนะครับ ถ้าเราซื้อออกมาจากโรงงานเนี่ย มันจะไม่เหมือนในตัวซีรีส์ Note เนาะที่เขาแบบติดฟิล์มมาจากโรงงานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นฟิล์มใสธรรมดาก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ใช้กันรอยได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าตรงขอบโค้งเนี่ยมันลงเนียนมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นฟิล์มจากโรงงาน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรมาเลยครับ ก็เป็นจอว่างเปล่าเลย เราต้องมารีบหาติดฟิล์มเพิ่มเนาะ ถ้าใช้ไปสักพักอาจจะเกิดรอยขนแมวอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราติดฟิล์มไปมันก็จะไม่ไม่สวยสักเท่าไหร่ ดังนั้นเวลาแกะกล่องมาซื้อมาปุ๊บเลยต้องติดฟิล์มก่อนเลยนะครับ เป็นอันดับแรกเลย โอ้โห โหลดเร็วมากๆเลยครับ ตัวเครื่องของเขานะครับ เนี่ยครับ ก็ตัวเครื่องถ้าเทียบกับตัว Note ยี่สิบ Ultra ผมนะ ตัวเครื่องเขาก็ มันจะดูหนากว่าครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มชินละ เริ่มแบบเออกำลังพอดีมือแล้วนะครับ ถ้าใส่เคส ยู เอ จี เนี่ย โอ้โห ยิ่งแบบกระชับมือแน่นมือดีมากครับ Frame rate ครับผมก็หกสิบ หกสิบเอ็ด มามาลุยกันครับมาลุยกัน ภาพสวย กราฟิกสวยครับ touch ก็ลื่น smooth ดี แต่ว่าความร้อนก็โอเคมาแล้วครับมาแล้วอุ่นๆมือมาแล้วครับ สี่นาโนเมตรครับสำหรับตัว Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เนาะเป็นตัวท็อปณเวลาปัจจุบันเลยนะครับ ก็ ปีนี้ Samsung แบบ มาแปลกเนาะก็แบบได้ตัว Snap มานะครับ ปกติถ้าตัวท็อปของเขาเนี่ย ส่วนมากจะใช้เป็น Exynos นะครับ Snap เนี่ยจะแบบขายอยู่เมืองนอกอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าคนที่อยากจะใช้ Snap ในรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวท็อปซีรีส์ Note เองซีรีส์ S เองเนี่ยก็ต้องไปซื้อเครื่องนอกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี่ยครับผมมาแล้วนะครับปีนี้ เป็น Snapdragon มาจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องศูนย์ไทยเลย ผมว่าหนึ่งแหละในเรื่องตัวปัญหาตัวชิปเนาะชิปประมวลผลของเขานะครับ ที่ทุกวันนี้ก็ยังขาดตลาดอยู่นะในเรื่องตัวชิปนะครับ อืม
First blood.
โอ้โห ก็แน่นอนครับ feeling ในการเล่นช่วงฟาร์ม ทำออกมาได้ได้ดีมากๆครับ frame rate นิ่งๆครับหกสิบ หกสิบเอ็ดครับผมตอนนี้ก็นิ่งอยู่ที่หกสิบเอ็ดแล้ว การจับสัญญาณตัว ping นะครับ จับได้ดีมากครับ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ ประมาณนี้ครับ
Ally has been defeated.
โดยรวมแล้วดีมากครับ ดีมากดีมาก อื้อหือ สั่งลานิดนึง โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มของกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดกลับมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ผมฟาร์มของมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เวลาในเกมตอนนี้ประมาณหกนาทีครึ่งนะครับผม ความร้อนอุ่นๆมือครับ ความร้อนมีนะครับ อุ่นๆมือเนาะก็ต้องยอมรับครับผมว่า เป็นตัวแรงแล้วก็ความร้อนเนี่ย ถ้าถามว่าจะให้มันเย็นเจี๊ยบเลย ผมว่าไม่ไม่ใช่เนาะไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหทำไมวิ่งเร็วจังเลยวะ ตามไม่ทันเลยเว้ยเฮ้ย ก็ความร้อนมีอุ่นๆมือนะครับ อ่า มีอุ่นๆมือ feeling ในการเล่น frame rate ร่วงไหม ก็หกสิบ หกสิบเอ็ด แบบนิ่งๆเลยครับผม
Defeated.
การจับสัญญาณดีมากๆครับ ตัว ping แบบเขียวตลอดเลย
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ถอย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 
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแบบฟาร์มเนาะ อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยนิ่งๆครับ โอ้โอเคโอเคไปเอา buff ฟ้าก่อนเรา
Victory is for the bold.
โอ้โหมันเอาไปหมดแล้ว ถอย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 อ่ะกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวตายเนาะ ก็ความร้อนมีนะครับความร้อนมีผมก็ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับผมคิดว่ามันน่าจะแบบเออไม่ไม่ได้แบบแบบจีขนาดนี้เนาะแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะแบบควบคุมได้ดีกว่านี้เพราะว่าเป็นชิปสี่นาโนเมตรด้วย แต่ก็ลืมไปครับว่าเฮ้ยมันแบบเขาเป็นตัวท็อปอะครับมันก็ต้องแลกมาด้วยแบบ นะความร้อนนะครับผมแต่ว่า feeling ในการ touch การเล่นเนี่ยลื่นไหล smooth มากครับ มามามา ถอยดีกว่า ตัวนี้เลือดเยอะสู้ไม่ไหว
Save Telenos. Crumble! Let's fight for a better future.
ตอนนี้เราเล่นเกมมาได้ประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีแล้วความลื่นไหลความ smooth ยังมีมาแบบจัดเต็มเลยนะครับความร้อนก็มีอุ่นๆมือครับแต่ว่าไม่ได้แบบร้อนขึ้นกว่าเดิมนะครับ อืมอืมมามาสิมาสิมาสิโอ้โหทำไมมันหนาเลยวะ โอ้โหโอ้โห อือหือตายซะมาสิมาสิลิงลิงอือหือตายไปซะ เออแหม โมโหโมโหโมโห ไปเราไปเอา มาสิอีตัวนี้เนี่ยผมโคตรโมโหเลยมันหนามากครับ อืมอืมอืมช่วยหน่อยช่วยหน่อยอีกนิดเดียวอีกนิดอีกนิดเดียวโอ้โหไม่ได้ครับผมแม่ โอ้โห ก็ในช่วงที่แบบเข้าได้เข้าเข็มนะครับ frame rate นิ่งมากๆครับเนี่ยหกสิบ หกสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ feeling ในการ touch เนี่ยก็ยังดีนะครับก็โดยรวมแล้ว การเล่นเกมตัว ROV นะครับโอ้โหทำออกมาได้แบบสุดจริงๆครับยังไงผมขออนุญาตไปช่วยเพื่อนๆก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมตัดกลับมาสรุปให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับผมผมคิดว่าน่าจะเล่นอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าตัวเครื่องที่ผมถ่ายบันทึกวิดีโอเนี่ยมันจะแบตหมดแล้วนะครับดังนั้นผมขออนุญาตสรุปแล้วกันเนาะเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับเล่นเกม ROV โอ้โหทำออกมาได้ดีมากครับประทับใจมากๆ feeling ในการถือดีมากลำโพงกระหึ่ม feeling ในการชัดดีแล้วก็ความร้อนเนี่ยถามว่ามีไหมมีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบทำให้ feeling ในการเล่นของเราเนี่ยมัน drop ลงเลยนะครับโดยรวมแล้วการเล่นเกมทำออกมาได้ดีมากๆครับสำหรับตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เนาะ ซี พี ยู เป็นของตัว Snapdragon 8 Gen หนึ่ง นะครับเป็นตัวแรงเลยนะครับผม ก็โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
An ally has been defeated.